ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์นับจากวันนี้ก็ไม่ถึงเดือนแล้วที่บรรดาเหล่าทีมชาติสตาร์ดัง ยักษ์ใหญ่จากทั่วโลกเริ่มฟาดแข้งและที่สำคัญเลยคือเหล่าบรรดาบ่อนพนันถูกกฎหมายของต่างประเทศและกูรูทั่วโลกต่างได้ทำนายเอาไว้ว่าทีมใดจะเป็นเต็งแชมป์โลกในปีนี้ วันนี้เราจะพาไปดู สิบ อันดับที่สื่อคาดการณ์ว่าจะเป็นเต็งแชมป์โลกในปีนี้ อันดับ สิบ เดนมาร์กเจ้าของผลงานเข้ารอบรองชนะเลิศฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา และเป็นชาติลำดับที่สองของโลกที่การันตีได้สิทธิ์เข้ามาเล่นรอบสุดท้ายในฟุตบอลโลกหนนี้ เดนมาร์กต้องยอมรับว่าทีมถือว่าไม่ค่อย big name ไม่ค่อยมีซุปตาร์เท่าไหร่ แต่ด้วยระบบการเล่นที่เน้นระบบและทีมเวิร์กทำให้มีฟอร์มถึงระดับท็อปในยุโรปเหนียวแน่นแพ้ยาก และคาดว่าน่าจะเป็นม้ามืดใน world cup นี้ ทีมเดนมาร์กนั้นอยู่ร่วมสายกับฝรั่งเศสตูนิเซียและเปรู ต่อไปเต็งเก้าเป็นเนเธอร์แลนด์อีกหนึ่งสุดยอดทีมที่เคยทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกมาแล้ว สาม สมัย แต่โชคร้ายยังไม่เคยได้สัมผัสถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกแม้แต่หนเดียว เนเธอร์แลนด์ชุดนี้ผสมผสานดาวรุ่งและตัวเก๋าอย่างลงตัว แถมมีหลุยส์ฟานเก่ากุนซือจอมปรัชญาเป็นผู้นำทีมคนสำคัญ และคาดว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของหลุยส์ฟานเก่าก็เป็นได้ เนเธอร์แลนด์อยู่สายไม่หนักนักโดยมีเพื่อนร่วมสายอย่างกาตาร์เซเนกัลและเอกวาดอร์มาที่เต็งแปดอย่างโปรตุเกส โปรตุเกสชุดนี้มองว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดในรอบทศวรรษเลยทีเดียว มีแข้งอย่างคริสเตียโนโรนัลโด บรูโน่ เฟร์นันเดส แบร์นาโด ซิลวา และเดียโกโชตา แต่น่าเสียดายที่รายหลังนั้นมีอาการบาดเจ็บและต้องพลาดไปเล่นฟุตบอลโลกหนนี้ แต่ขุมกำลังก็ยังถือว่าไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปสักเท่าไหร่ สำหรับโปรตุเกสนั้นอยู่ในสายที่ไม่หนักมากร่วมกับกาหน้าอุรุกวัยและเกาหลีใต้ เต็งเจ็ด เบลเยียม เจ้าของอันดับสามฟุตบอลโลกสมัยที่แล้วกลายเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลกตลอดเกือบ สี่ ปีหลังสุดจากการจัดอันดับของ FIFA Ranking แต่ว่าล่าสุดหล่นมาเป็นอันดับที่สองโดยถูกบราซิลแซงขึ้นไปเรียบร้อย ในเบลเยียมชุดนี้นั้นมีสตาร์ดังคับข้างอย่างเควินเดบรอยน์ โรเมลูลูกากู และเอเดนอาซาอยู่ร่วมสายกับโครเอเชีย แคนาดา และโมร็อกโก ทีมอันดับที่หกหรือเต็งหกนั้นก็คืออังกฤษหนึ่งในทีมที่ถูกตั้งความหวังไว้สูงสุดในทุกครั้ง และดูเหมือนว่าครั้งนี้จะใกล้เคียงที่สุดหลังจากเพิ่งคว้ารองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ มาครองได้ และฟุตบอลโลกครั้งที่แล้วก็ทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศมาแล้ว แล้วถือว่าเป็นยุคที่มีผลงานที่น่าจับตามอง นำทัพมาโดยแฮร์รี่เคน เมสันเมาท์ ราฮีมสเตอร์ลิง และดาวรุ่งที่ฮอตฮิตที่สุดในอังกฤษนั่นก็คือบูกาโยซากา ภายใต้การนำทีมของแกเรธ เซาเกต โดยอังกฤษนั้นอยู่ร่วมสายกับอิหร่าน สหรัฐอเมริกา และเวลส์ เต็งห้าเยอรมัน หนึ่งในทีมที่มีมาตรฐานสูงสุดและเคยเข้าชิงบอลโลกมากสมัยที่สุด แชมป์โลกครั้งหลังสุดต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพั พันสิบสี่ ที่เยอรมันเอาชนะอาร์เจนตินาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงต่อเวลาพิเศษจากมาริโอเกอเซ่ในตอนนั้นสำหรับเยอรมันชุดนี้ผสมผสานผู้เล่นตัวเก๋าและดาวรุ่งฝีเท้าดีภายใต้กุนซือยอดฝีมืออย่างฮันเซฟลิกเยอรมันนั้นอยู่ร่วมสายกับสเปนญี่ปุ่นและคอสตาริกาสี่ ฝรั่งเศสแชมป์เก่าฝรั่งเศสถูกยกให้เป็นเต็งสี่ซึ่งดูจากขุมกำลังแล้วก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งและยึดผู้เล่นตัวหลักจากชุดคว้าแชมป์โลกครั้งที่แล้วเยอะมากโดยล่าสุดนั้นคาริมเบนเซม่าได้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหลังจากที่หลุดพ้นคดีของเขาและยอดกองหน้าแห่งยุคอย่างคิริยองเอ็มบัปเป้และอุสมานเดมเบเล่กองกลางนั้นน่าเสียดายมากมีปอป็อกบาและเอ็นโกโลกองเต้แต่ทั้งคู่นั้นได้รับบาดเจ็บพลาดมาฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงราฟาเอลวารานที่ต้องน่าจะลุ้นว่าจะได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในครั้งนี้หรือเปล่าเนื่องจากดิดิเย่เดชองกุนซือของทัพตาไก่ออกมาเปิดเผยว่าเขาจะไม่เรียกชุดผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บติดตัวไปอย่างแน่นอนจึงทำให้มองว่าทีมนี้น่าจะยั่วพอสมควรฝรั่งเศสนั้นจับคู่ร่วมสายกับเดนมาร์กตูนิเซียและเปรูเต็งสามเป็นสเปนอดีตแชมป์โลกปี สองพันสิบ ที่ระยะหลังมีมาตรฐานดูตกลงไปหลังไร้ผู้เล่นซุปตาอย่างอันเดรส อิเนสตา ชาบี เอร์นันเดส เชส ฟาเบกัส เฟร์นันโด ตอเรส ดาบิด บิยา และชาบี อลอนโซ อย่างไรก็ตามยุคใหม่ของสเปนนั้นมีดาวรุ่งฝีเท้าดีที่รอวันฉายแสงอย่างเปรดี้ กาบีสองแข้งจากบาร์เซโลนาแถมยังมีมิเกล ออยาซาบาลจากเรอัลโซเซดัดและเคราร์ดโรเมโรจากเบียริลภายใต้การนำทัพของรุยเอนสลิเกสเปนนั้นอยู่ร่วมสายกับเยอรมันญี่ปุ่นและคอสตาริกาเต็งสองเป็นบราซิลเจ้าของแชมป์โลกห้าสมัยซึ่งมากที่สุดเหนือทุกทีมที่ผ่านเข้ารอบมาในรอบนี้ด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเองนั้นทำให้ทีมแซมบาก้าวขึ้นมายึดหมายเลขหนึ่งของโลกแทนที่เบลเยียมได้สำเร็จเกมรุกน่ากลัวมีตัวหมุนเวียนได้ค่อนข้างไม่ขาดสายนักเตะชุดนี้ถือว่าดีที่สุดในทศวรรษที่ผ่านมาเช่นผู้รักษาประตูสองคนจากพรีเมียร์ลีกอย่างเอนเดอร์สันและอลิซองเบเกอร์กองหลังก็จะมีมาควินยอสและเอแดนมิลิเตานำทัพมากองกลางค่อนข้างแน่นอนแล้วมีกัปตันทีมอย่างคาเซมิโร่จากค่ายปีศาจแดงซึ่งแผงแนวรุกก็จะเป็นความปวดหัวไม่ใช่น้อยสำหรับตีเต้ที่จะต้องเลือกว่าจะจับใครใส่มาในรอบสุดท้ายนี้บราซิลจะอยู่ร่วมสายกับสวิตเซอร์แลนด์เซอร์เบียและแคเมรูนส่วนอันดับที่หนึ่งนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอาร์เจนตินาเจ้าของแชมป์โกปาอเมริกาสมัยล่าสุดและเป็นอดีตรองแชมป์โลกในปี สองพันสิบสี่ โดยแพ้ให้กับเยอรมันในนัดชิง หนึ่งประตูต่อศูนย์ สิ่งที่น่าจับตามองในทัวร์นาเมนต์นี้อาจจะเป็นการเล่นทีมชาติครั้งสุดท้ายของเลโอเนลเมสซี่อาร์เจนตินามีสถิติที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว สามสิบ เกมผู้เล่นในชุดนี้ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มกันเป็นทีมต้องยกความดีความชอบให้แก่โค้ชอย่างเลโอเนล สโคราลีที่ทำให้ฟ้าขาวออกมาโดดเด่นสมกับเป็นยอดทีมจากอเมริกาใต้อีกครั้งทางฝั่งอาร์เจนตินานั้นอยู่ร่วมสายกับซาอุดีอาระเบียโปแลนด์และเม็กซิโกซึ่งถือว่าเป็นงานไม่หนักสำหรับพวกเขานี่ก็เป็นเต็งสิบที่ ตามรายงานสื่อและบ่อนพนันถูกกฎหมายต่างประเทศยกให้เป็น สิบ เต็งแชมป์ฟุตบอลโลกในปีนี้สำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรคาดว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์โลกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้แฮททริกติดขอบด้วยนะครับโอเคลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ